Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ผมกลับมาที่หนังสือเล่มนี้จริงๆ เคยเอาหนังสือเล่มนี้ในแต่ละบทเนี่ยมาเล่าให้ฟังแบบแยกเป็นบทนะ ไม่เคยรีวิวทั้งเล่มเพราะว่าเนื้อหามันเยอะนะ แต่ว่าแต่ละบทเนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ แล้วเคยมารีวิวเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าผมเข้าใจว่าเว้นเว้นห่างไปพอสมควร วันนี้เห็นวางอยู่บนโต๊ะนึกขึ้นมาได้เออเอาหยิบเล่มนี้มาคุยดีกว่าวันนี้นะครับ หนังสือชื่อ This Book Could Fix Your Life นะครับ เขียนโดยคุณเฮเลนทอมสันนะก็วันนี้อยากจะชวนคุยบทหนึ่งนะครับ อ่านแล้วเออผมว่ามันมีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจนะครับ คือเออจะทำยังไงให้เราหลับดีนะครับ ถ้าถ้าใครฟัง Nopadol's Story จริงๆไม่ไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้เนี่ย เราจะพบว่า สาม สิ่งนะที่มันจะช่วยทำให้สุขภาพทั้งกายและใจเราดีเนี่ย คือเรื่องของการกิน การนอน แล้วก็การออกกำลังกายนะครับ จะเป็น สาม เรื่องที่แบบช่วยได้จริงๆนะครับ เรื่องกินก็ท่านเห็นอยู่แล้วเนาะ เรื่องสารอาหารที่เอาเข้าร่างกายเนี่ย จะอ้วนไม่อ้วน จะสุขภาพดีไม่ดีเนี่ย ถ้าคุณกินเละเทะกินจังฟู้ดตลอดเวลาเนี่ย มันก็แย่นะครับ เรื่องการออกกำลังกายเราก็เห็นกันอยู่นะ ไม่ออกกำลังกายมันก็โอกาสสุขภาพดีมันก็น้อยนะครับ แต่วันนี้อยากจะโฟกัสที่การนอน แต่ก่อนผมผมเล่าให้ฟังก่อนที่จะมาคุยเรื่องหนังสือเนี่ยนะครับ ตอนหนุ่มๆเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการนอนเท่าไหร่ ความหมายคือเรารู้สึกว่าไม่นอนก็ก็ธรรมดาป่ะวะ คือมันไม่ได้แบบเดือดร้อนนะเออเอางี้ดีกว่าไม่ได้เดือดร้อน ผมจำได้ว่าตอนเรียนหนังสือโดยเฉพาะตอนอยู่ช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นช่วงที่เรียนหนัก บางคืนไม่ได้นอนก็มี นั่งทำงานกับเพื่อนที่บ้านเพื่อนจนเช้าก็เคย แล้วก็ส่งส่งงานตอนเช้านะ เจ็ดโมงเช้าไปส่งงานเสร็จ เตะบอลกันต่ออีกอ่ะคิดดูดิ จริงๆมันไม่ได้ดีกว่าต่อร่างกายสุขภาพแต่ตอนยุคสมัยนู้นเนี่ยสื่ออะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะ หรืออ่านหนังสือสอบ นอนดึกก็ไม่เห็นเดือดร้อน ตอนเช้าก็มาสอบได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนไม่ใช่ประเด็น แต่ผมมาเริ่มตกผลึกหรือว่าเริ่มรู้สึกเนี่ยตอนอายุเยอะๆแล้วขึ้นเลขสี่นี่เห็นเห็นเห็นภาพเลย ว่าพอเราไม่นอนเนี่ยสิ่งแรกที่เกิดขึ้นนะผมส่วนส่วนตัวผมนะแต่ผมคิดว่าหลายคนก็คงเจอลักษณะคล้ายๆกันคือผมแพ้อากาศเลย ตอนหนุ่มๆไม่เป็นนะครับตอนตอนหนุ่มๆไม่นอนก็ไม่ก็ก็ปกตินะครับ แต่ถ้าตอนเดี๋ยวนี้นะ ไม่ต้องไม่นอนอะ นอนหลังเที่ยงคืนก็เริ่มแล้ว ตอนเช้ามีจามแล้ว น้ำน้ำมูกไหลๆน้ำมูกใสๆไหลออกมา มันไม่ได้เป็นหวัดอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นมันแพ้อากาศอะ สังเกตต่ออีกนะ ร่างกายวันนั้นจะอ่อนเพลียทั้งวัน ไม่ไม่ได้ถึงกับง่วงสับประงกอะไรเงี้ยนะแต่ว่า มันเหมือนไม่มีกระจิตกระใจอยากทำอะไรมันมันมันแบบอิเล็กเคขาคือเออต้องใช้คำว่าอิเล็กเคขาคือ คือแบบไม่อยากทำงเงาะแงะคืออารมณ์คล้ายๆแบบนั้นมันคงมันคงมาพักผ่อนไม่พอ ที่ที่สังเกตเห็นนะหรืออารมณ์บางทีมันจะหงุดหงิดง่ายมันมันจะมีรู้สึกแบบมันมีอะไรมารบกวนจิตใจเราง่าย ถ้าช่วงนอนไม่พอนะ ถ้าหลังๆคือช่วงบ่ายๆจะจะโอ้โหถ้าต้องออกไปสอนนี่คือง่วงเลยอ่ะต้องบอกว่าง่วงเลยอ่ะ สิ่งที่ตามมาอีกอันนึงอ่ะที่เห็นภาพชัดก็คือเรื่องน้ำหนักซึ่งแปลกเนาะจริงๆนอนไม่พอก็นอนไม่พอเลยถ้าเกิดเรากินเหมือนเดิมไม่นะครับน้ำหนักขึ้นเห็นชัดเลย มันเหมือนระบบเผาผลาญอาหารหรือระบบย่อยมันพังไปด้วยอ่ะอารมณ์อารมณ์มันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออีกส่วนหนึ่งเลยนะผมเวลาผมเห็นคนที่เครียดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าถ้าอยากจะแก้ความเครียดเนี่ยวิธีแรกที่เราต้องทำคือต้องนอนให้ได้ ผมเข้าใจครับบางทีเครียดนี่ก็เป็นจุดทำให้นอนไม่ได้เขาบอกก็เป็นเพราะเครียดนี่เพราะเพราะเครียดนี่แหละทำให้นอนไม่ได้แต่ว่ายิ่งนอนไม่ได้ยิ่งเครียดนะ ยิ่งทำให้ลมมันดาวมันดิ่งขึ้นมานะครับ ถ้าใครทำงานหนักมากๆเนี่ยที่มันจะ fail มันจะ burnout มันจะอะไรเนี่ยผมว่า trigger สำคัญมากคือการนอนครับ กลับมาที่หนังสือเล่มนี้เขาเลยบอกว่ามีทิปสำหรับการนอนหลับที่ที่ดีแล้วกันนะ tips for sleeping well ก็จะทำยังไงให้เราหลับดีหลับลึกนะการนอนที่ดีเนี่ย ห้าข้อ ห้าข้อ ข้อแรกนะ เขาบอกว่า ให้เราตื่นเป็นประจำ ทุกๆวันในเวลาเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน คืออย่าไปอย่าไปทำตัวแบบนี้ว่าเออวันจันทร์ถึงศุกร์มันต้องตื่นเช้าเราก็เลยต้องลุกเร็วๆหกโมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์นอนตื่นเที่ยงเลยซึ่งหลายคนเป็น ถามว่าทำไมหลายคนเป็นเพราะว่า มันเหมือนชดเชย มันเหมือนกับก็ตอนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยอาจารย์แล้วคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกบางคนก็คือนอนดึกเป็นพิเศษคืนวันศุกร์เห็นภาพปะ คือสมมติวันธรรมดานอนสี่ทุ่มเพราะว่าตอนเช้าหกโมงต้องตื่นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคืนวันศุกร์กดไปตีสาม แล้วเราตื่นเที่ยง อยากทำก็ได้นะมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรือว่ามันไม่ได้อะไรเป็นครั้งคราวผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้บอกว่าการที่เรานอนเป็นจริงๆจะตื่นนอนเป็นประจำทุกวันได้ดีก็ต้องเข้านอนเป็นประจำทุกวันไม่เกี่ยวกับว่าเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่า มันจะทำให้ให้ร่างกายเราสดชื่นนะ เพราะเพราะสมองมันจะจำได้ว่าช่วงนี้ต้องตื่นแล้ว แล้วแล้วพอตื่นในเวลาเดียวกันทุกวันเนี่ย เราจะไม่รู้สึกง่วงครับ ร่างกายมันจะ fresh โน้ตไม่ใช่ว่านอนตีสามแล้วต้องตื่นตีห้าทุกวันนะอันนั้นอันนั้นเขาเรียกนอนไม่พอนะ เอาแบบนอนเป็นประจำที่มันมันเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเรานอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงนอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็นอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงครับ ยกเว้น exceptional day หรือว่าวันบางวันที่มันมีอะไรพิเศษที่เราจำเป็นต้องนอนที่เที่ยงคืนตีหนึ่งก็เข้าใจได้ แต่ว่าถ้าเป็น routine ทั่วไปทำแบบนี้ สารภาพเลยว่าตัวเองทำนะครับ จริงๆไม่จะใช้คำว่าสารภาพก็ไม่ถูกนะ <laughs> ก็คือ ทำครับผมทำ ผมตื่นทุกเช้าเวลาเท่าๆกันโดยประมาณหกโมงโดยประมาณบวกลบนิดหน่อย แต่ว่า ผมผมเป็นคนตื่นนอนโดยที่ แทบไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุก ยกเว้นบางวันที่เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวกลัวจะนอนเพลินอะไรเงี้ยก็จะมีใช้แต่ส่วนใหญ่นะ ต่อให้ตั้งนาฬิกาปลุกก็ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก จะเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยได้ใช้นาฬิกาปลุกแล้ว ตรงๆนะตื่นมาก็ไม่รู้ด้วยว่ากี่โมงเพราะว่าไม่ได้เอานาฬิกาขึ้นมาแล้วมือถือผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ เอาดูมือถือก่อนยกเว้นบางวันที่ต้องรีบไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอาจจะเหลือบดูมือถือนิดนึงว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีโดนภรรยาถามมันก็จะรีบตื่นไปไหน ก็มันตื่นแล้วอะแล้วมันไม่ได้ตื่นแบบง่วงบังคับต้องตื่นไม่มันตื่น แล้วก็ทำรูทีนเหมือนเดิมผมตื่นมาผมก็อ่านหนังสือทำเหมือนเดิมเลยทุกทุกทุกเวลา ก็ลองไปพิจารณาดูครับถ้าทำได้ลองทำดูนะครับเป็นข้อแนะนำจากหนังสือเล่มนี้นะครับ เอามาดูข้อที่สอง หลีกเลี่ยง การใช้ screen time เข้าใจคำว่าคือ screen time ใช่ไหมการจ้องมือถือจ้องแท็บเล็ต จ้องคอมพิวเตอร์หรือดูทีวีก่อนจะเข้านอน ในหนังสือไม่ได้บอกว่าก่อนกี่ชั่วโมงกี่นาทีแต่เขาบอกว่า hours คือ มีเติม s นะก็เป็นชั่วโมงอะ หลีกเลี่ยงการใช้มือถือใช้แท็บเล็ตใช้ iPad iPhone อะไรต่างๆนะ ทำไมต้องหลีกเลี่ยง เขาบอกว่าไอ้พวกมือถือพวกแท็บเล็ตพวกคอมเนี่ยมันจะมีแสงสีฟ้า ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยมันจะไปลดระดับเมโลโทนินของร่างกาย แล้วเมโลโทนินมันคืออะไร ไอ้ตัวฮอร์โมนไอ้ตัวไอ้สารเมโลโทนินเนี่ยทำให้เราหลับลึกครับ เขาบอกว่ามันคือ sleep hormone มันทำให้เราหลับดี เพราะฉะนั้น อย่าอย่าอย่าใช้ได้ดีสุด นานแค่ไหนแล้วแต่ ของผมเป็นชั่วโมงอะ แต่มีหลุดไหมมีหลุดมีหลุดบ้างมีหลุดบ้างเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนไม่มีหลุดเลยเพราะว่ามือถืออยู่ข้างล่างเลย แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่เบิมันมีอะไรตอนกลางคืนเผื่อเขาจะติดต่อฉุกเฉินเนี่ยเขาจะได้โทรคุยได้เพราะจริงๆคุณแม่ก็อยู่บ้านติดๆกับผมนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็เอามือถือขึ้นไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่เช็ค รูทีนก่อนนอนผมคือ อ่านหนังสือ ตามด้วยเขียน gratitude journal ปิดไฟ ผมจะอ่านจนกระทั่งผมอ่านไม่ไหวอ่ะ อ่านจนมันง่วงอ่ะรู้รู้เลยนะว่าง่วงเพราะว่าอะไรว่า ส่วนส่วนใหญ่หนังสือที่จะอ่านก่อนนอนคือหนังสือภาษาอังกฤษ อ่านสักพักหนึ่งแล้วเราหลุดไปเลยว่าเราอยู่ย่อหน้าไหนนี่ใช่ละ แล้วเดี๋ยวก็กลับมาอ่านย่อหน้าเดิมสักพักหลุดไปอีกแล้วมันมันง่วงอย่างเงี้ยเพราะผมอ่านบนเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เขาเรียกอะไร คล้ายๆ Lazy Boy อ่ะแต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อ Lazy Boy ครับเป็นเก้าอี้ที่เก้าอี้นอนอ่ะนะมันมันมันพร้อมหลับแต่ว่าอ่านสักพักก่อนนะตอนขึ้นไปอาบน้ำใหม่ๆมันยังไม่หลับหรอกแต่ว่าสักพักมันจะเข้าภวังค์แล้วอ่าพอเรารู้สึกว่าเราเข้ากับภวังค์แล้วเราก็จะหยุดอ่านแล้วก็เดินไปเขียน gratitude journal ขอบคุณสามเรื่องเสร็จแล้วนอนเพราะนั้นเนี่ย screen time ไม่มี แต่ถามว่ามีหลุดไหมมีสารภาพมีบ้างมีบ้างนะครับแต่ผมไม่ได้ตั้ง notification ระบบการเตือนเพราะนั้นมันไม่ค่อยมี distraction นะผมผมเสียบมือถือไว้อีกที่หนึ่งแต่อยู่ในห้องนั่นแหละนะครับ เอามาดูข้อที่สาม ถ้าใครนอนไม่หลับหรือเป็นคนนอนนอนหลับยากนะหนังสือแนะนำนะผมผมต้องบอกก่อนว่าหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์แต่คิดว่าข้อแนะนำนี้มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามันเป็นน้ำดื่มธรรมชาติก็บอกว่าให้ดื่มเชอร์รี่น้ำดื่มเชอร์รี่เปรี้ยว น้ำผลไม้เชอร์รี่เปรี้ยวด้วยนะ sour cherry juice ให้ดื่มสองครั้งต่อวันถามว่าดื่มทำไมเขาบอกว่าไอ้เชอร์รี่เปรี้ยวเนี่ย มันจะมีเมลาโทนินเยอะ พอมีเมลาโทนินเยอะ ก็จะทำให้เราหลับได้ดี โน้ตอีกผมเคยได้ยินคุณหมอพูด แต่ว่าผมพอพวกเรื่องพวกนี้ผมก็จะระมัดระวังในการให้คำแนะนำ ไปคุยกับคุณหมอสำหรับคนที่นอนไม่หลับ แต่เคยเห็นคุณหมอบอกว่าให้กินไอ้เมลาโทนินก็ได้นะครับแต่ว่าต้องอย่าไปซื้อกินเองแบบมั่วซั่วแล้วกันครับผมว่าจริงๆมันก็คงคงเป็นเป็นวิตามินอะไรแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคแหละแต่คุยกับคุณหมอหรือคุยกับคนที่มีความรู้เฉพาะทางจะดีกว่าผมไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางนะครับเพราะนั้นผมจะไม่แนะนำว่าให้กินเองนะครับแต่ในหนังสือเนี่ยเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาบอกว่า เชอร์รี่เปรี้ยวมันก็เป็นผลไม้อะนะเป็นน้ำคั้นอะเชอร์รี่คั้นเปรี้ยวออกมาเนี่ยก็มีเมลาโทนินเยอะแล้วก็ไอตัวเมลาโทนินเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ได้ดีได้ง่ายนะ อ่ะมาดูข้อแนะนำข้อที่สี่ ข้อนี้น่าสนใจคือเขาบอกว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบการนอนของเรากับคนอื่น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะต้องการชั่วโมงการนอนที่แตกต่างกัน เขาบอกว่ามันมัน มันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะมันไม่ใช่ความขี้เกียจ อ่ะผมยกตัวอย่างว่าอาจารย์นพดลนอนเมื่อไหร่อ่ะผมนอนตอนนี้ก็ห้าทุ่ม หรือบางครั้งก็เที่ยงคืนแต่ว่าเซซว่าห้าทุ่มโดย average ตื่นเมื่อไหร่หกโมงเพราะนั้นผมนอนวันนึงประมาณเจ็ดชั่วโมง หรือเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณ แปลว่าทุกคนจะต้องนอน เจ็ดชั่วโมงครึ่งเท่ากันกับผมหรือเปล่า ไม่จำเป็น บางทีถ้าเกิดท่านนอน หก ชั่วโมงแล้วท่าน fresh ก็ หก ชั่วโมง บางคนอาจจะต้องการถึง แปด ชั่วโมงถึง fresh ก็ แปด ชั่วโมง แต่แน่นอนมันก็คงไม่มีใครแบบต้องนอน สิบห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ย หรือนอนชั่วโมงเดียวก็ fresh แล้วมันมันอันนี้มัน extreme หรือว่าสุดโต่งเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไม่ต้องเลียนแบบใครนะครับ แล้วไม่ต้องไปแข่งขันกับใครว่าคนนั้นนอนนอนเยอะจังทำไมเรานอนได้น้อยกว่าเขา เราเป็นยีนคนละแบบกัน เรามีกรรมพันธุ์คนละแบบกัน เราต้องการการพักผ่อนคนละแบบกัน ขอให้อย่างน้อยๆอยู่ใน range ที่เขาแนะนำคือ range เขาก็จะไม่แนะนำว่าต้อง หก ชั่วโมงเท่านั้นห้ามเกินห้ามขาดอะไรเงี้ยไม่มีการแนะนำเงี้ยเขาก็จะเขียน หก ถึงกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยหกถึงแปด หกถึงเจ็ด หรืออายุอ่ะ ผู้ใหญ่มีคนพูดนะคนแก่เลยก็ได้ จะตื่นเช้า มันก็เป็นคล้ายๆเป็นการปรับตัวของฮอร์โมน ในในตัวเราอะ แต่ถามว่าทุกคนต้องตื่นเช้าหมดหรือเปล่าอายุเยอะก็อาจจะไม่ มันก็จะมีบางคนที่อาจจะตื่นสายก็ได้ใช่ไหม วัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะชอบนอนดึก มันเป็นอะไรไม่รู้แหละมันเป็นพัฒนาการเขาอะเขาจะนอนดึกขึ้นอย่างเงี้ย ก็ต้องเข้าใจว่าบางคนอายุคุณพ่อก็ต้องว่าลูกใช่ไหมทำไมแกไม่นอนวะอะไรเงี้ยก็เขานอนดึกไง เขาจะตื่นสายกว่าเราใช่ไงเพราะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยผมว่า อย่าอย่าไป compare อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ มาถึงข้อที่ห้า การงีบสั้นๆแม้กระทั่งเป็นช่วงเวลาแค่สิบนาทีเนี่ยสามารถทำให้เรามีการตื่นตัวเรามีจะเรียกอะไรนะสมาธิ หรือแม้กระทั่งมีความตั้งใจในการทำอะไรเนี่ยได้ดีนะครับ ในหนังสือไม่ได้เจาะเจาะลึกมากนักนะครับแต่จะเล่าให้ฟังว่า สำหรับผมเนี่ย ต้องบอกก่อนขึ้นอยู่กับบริบทบางทีผมก็ทำไม่ได้อย่างเช่นวันนี้ผมไปสอนหนังสือตั้งแต่เช้าจดเย็นอย่างเงี้ยจะงีบตอนบ่ายสามมันทำไม่ได้ไงคุณคุณสอนสอนอยู่บอกขอโทษนะครับทุกคนงีบแป๊บหนึ่งสิบนาทีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผมก็ต้องพูดตลอดเวลาไอ้อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ วันไหนผมอยู่บ้าน ช่วงบ่ายๆอ่ะผมจะงีบ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ มันจะมันจะเหมือนกับจังหวะแบบกินข้าวแล้วประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยมันจะมีฟีลลิ่งแบบอยากพักตาอยากงีบแล้วมันง่วงจริงนะ แต่มันไม่ได้นอนหลับกันเป็นแบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงหลับยาวนะไม่นะครับ แต่ไอ้งีบเนี่ยพอตื่นมามันจะเฟรชขึ้นเยอะเลย แนะนำ ถ้าใครพอจะมีจังหวะ ที่สามารถทำได้บ่ายสามอาจจะยากหน่อยเพราะว่าถ้าคนทำงานออฟฟิศนะ ก็อาจจะประชุมอยู่อะไรอยู่มันก็ยากใช่ไหมแต่ผมก็เคยเห็นหลายคนเนี่ยเขาอาศัยช่วงเที่ยง เพราะว่าเที่ยงเขาไปกินข้าวใช่ไหมขึ้นมาสมมติว่าไปกินตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงสี่ห้าขึ้นมาที่โต๊ะเนี่ยยังไม่ทำงานเพราะทำงานบ่ายโมงเนี่ย ก็ลองหาจังหวะงีบดูครับ บางทีมันช่วยเราให้เรา fresh ขึ้นนะ fresh แปลว่าสดชื่นขึ้นสดชื่นขึ้น ใช้ได้นะครับ บางบริษัทเขาถึงมีแบบที่ให้นอนเลยนะ ผมเคยเห็นเคสของ Google มั้ง แต่ Google ที่ไหนไม่แน่ใจ ที่เขาแบบ เขาเรียกว่า sleeping pod อะก็คือมีที่ให้นอนเป็นเรื่องเป็นราวเลยสำหรับคนทำงาน Google อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าบางบริษัทไม่มีก็ผมว่าฟุบที่โต๊ะก็พอไหวพอไหวนะ ก็ลองดูว่ามันจะช่วยทำให้เรามีสมาธิดีขึ้นไหม concentration หรือว่าการโฟกัสของเราเนี่ยดีมากขึ้นไหมนะครับ ก็เป็น ห้า ข้อที่วันนี้เอามาฝากนะครับ ผมทวนให้ฟังนิดนึงนะข้อแนะนำข้อแรกคือตื่นให้ตรงเวลาทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์ ข้อแนะนำข้อที่ สอง คืออย่าเล่น screen time อย่าเล่นมือถือ อะไรก็ได้ที่เป็นจอ ซึ่งส่วนใหญ่จอเนี่ยจะมีแสงสีฟ้าเข้ามากระทบเรา อันนี้แถมด้วย ลูกชายผมเนี่ยเขาปิดแสงสีฟ้าในจอเลยนะครับ เพราะนั้นรูปมันจะไม่ค่อยสวยหรอก แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะลดแสงสีฟ้า บางทีเขาเล่นมือถือเขาเล่นคอมอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไม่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 อยากให้มันมากระตุ้นตรงนี้ ก็ก็ไม่รู้ work ไม่ work นะครับ แต่เขาก็ทำอยู่นะ ข้อที่ สาม คือถ้าเรานอนไม่หลับให้กินน้ำเชอร์รี่เปรี้ยวๆ วันละ สอง ครั้ง เพราะว่ามันจะไปเพิ่มเมลาโทนินนะครับ ข้อแนะนำข้อที่ สี่ คือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ใครนอนเยอะนอนน้อยเนี่ย แต่ละคนมันมียีนหรือมันมีกรรมพันธุ์แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแข่งกัน <laughs> ว่าทำไมฉันแกนอนเยอะกว่าฉันหนึ่งชั่วโมงฉันต้องนอนให้ได้ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นตราบใดที่เป็นอยู่ในช่วงเวลาที่เขาแนะนำนะครับ แล้วข้อที่ ห้า คือการหลับแบบเขาเรียกว่า nano nap nano nap ก็คือหลับช่วงสั้นๆ แค่ สิบ นาทีเนี่ย จะช่วยทำให้เราสดชื่นได้ได้ได้ดี เพราะนั้นเนี่ยสิบนาทีไม่ใช่เวลาที่มันมันยากเย็นนะนะครับ มันเป็นเวลาที่พอไหวนะครับ ผมแถมสุดท้ายจริงๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องของของนอนหรอกฮะ แต่ว่าผมอยากจะเตือน เพราะว่าส่วนตัวก็ต้องเตือนตัวเองด้วยเนี่ย คือช่วงที่นอนไม่หลับหรือนอนไม่พอดีกว่า ช่วงที่นอนไม่พอเนี่ย ให้ระวังตัวเองอย่างมากในขณะขับรถ เพราะท่านมีโอกาสหลับในได้สูงมาก แล้วถ้าท่านหลับในแล้วรถท่านขับแบบทางด่วน มันไม่ใช่ไม่เร็วนะครับ เรากดทีเป็นร้อยเป็นร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันตรายมากๆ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 เลยครับ ถ้าขับรถยังยังอยู่ข้างล่างทางด่วนแบบรถติดในกรุงเทพขับได้ขยับขยับอย่างมากท่านก็ขับชนท้ายเขาตึ้งท่านก็ตื่นแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้เดือดร้อนนอกจากท่านก็ต้องไปจ่ายเงิน ซึ่งผมเคยเจอครับ ชนท้าย แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่หลับในอันนั้นเล่นมือถือ แล้วก็ชนแล้วก็ขอโทษครับพี่ผมชนพี่อะไรเงี้ยก็ให้ทำไงได้อะแต่ก็เสียเวลาเราอะใช่ป่ะซึ่งซึ่งก็ลำบาก แต่ถ้าเป็นทางด่วนครับรวดเร็วเนี่ยผมแนะนำอย่า ถ้าถ้าง่วงต้องหยุดนะเออ ถ้าง่วงต้องหยุดลงทางด่วนมาเลยนอนเลยจริงๆนะครับจริงๆไม่มันไม่คุ้มกับชีวิตเรานะครับมันโต้พลาดไปแล้วอะไรเงี้ยมัน เสีย ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียนอนเถอะนอนเถอะถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการขับรถช่วงเวลานั้น โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆมันจะเป็นช่วงที่แบบ ง่วงสุดๆแล้วเราต้องขับทางไกลอย่างเงี้ยอันตรายมากๆ ใครที่มีอาชีพขับรถท่านต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวท่านนะครับท่านอาจจะต้องพาผู้โดยสารเดินทางเนี่ยผู้โดยสารซวยไปด้วยนะครับ บางทีท่านไม่เป็นไรผู้โดยสารเป็นเงี้ยก็ก็เป็นตราบาปตลอดชีวิตอันนี้ฝากไว้นะครับเพราะว่าเราเห็นอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเมาแล้วขับหรือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ป้องกันไม่ได้แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความง่วงและหลับในไม่น้อยนะครับไม่น้อย หยุดล้างหน้าก็ยังดีครับ ถ้ามันง่วงไม่ไหวหยุดล้างหน้าหรือจะให้ดีก็คือเมื่อกี้งีบสั้นๆงีบสั้นๆช่วยได้นะครับมันไม่ได้ทำให้ท่านไปช้าเท่าไหร่หรอกสิบนาทีอะหยุด เลี้ยวเข้าปั๊มอยู่ทางด่วนก็ลงทางด่วนมาก่อนหาปั๊มเลี้ยวปุ๊บ นอนสักสิบนาที หรือล้างหน้าหรือ กินอะไรเปรี้ยวๆหรือ กินน้ำเย็นอะไรอะไรที่ทำให้ท่านเฟรชขึ้นน่ะเราค่อยเดินทางต่อนะครับ โอเคครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.